ลืมตามองตรงไว้นะ น่าจะประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ หมอเก็บหนังตาส่วนเกินตรงช่วงหางตาตรงเนี้ยขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้มันไม่ตกไม่กดที่ที่ตาลงมา ตอนนี้มันเริ่มบังใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาก็คือข้างนี้หนักกว่าข้างนี้ด้วยหมอเก็บช่วงหางตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างนะ แต่ตอนนี้มันบวมอยู่นะคะ ต้องรอนิดนึงนะ
แต่เห็นอยู่เนอะหางตาเนอะที่ปกติมันจะตกลงมาอันนี้เห็นว่ามันเปิดขึ้นใช
ตกเยอะข้างนี้ตกเย่อะ
อันนี้เก็บเยอะ
ข้างนี้เหมือนเคยอุบัติเหตุไว้ เย็บไว้ไง
ใช่แต่เห็นแล้วนะคะว่าหนังตามันตรงเนี้ยไม่มีแล้ว